Squid Game เล่นลุ้นตาย เป็นภาพยนตร์ซีรีส์ชุด สตรีมมิ่ง แนวดราม่า และการเอาชีวิตรอดจากประเทศเกาหลีใต้ ออกฉายเมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่เขียนและกำกับโดย วังดงยอก มีทั้งหมด เก้า ตอน นำแสดงโดยอีชองแจ พัคแฮซู วีฮาจุน และชองโฮยอน โดยเป็นการเล่าเรื่องราวของกลุ่มคนที่ต้องเสี่ยงชีวิต และต้องเอาชีวิตรอดเพื่อผ่านด่านต่างๆ โดยมีเงินรางวัลสูงถึง สี่สิบห้าจุดหก พันล้านวอน หรือประมาณ สามสิบแปดจุดเจ็ด ล้านดอลลาร์สหรัฐ ออกฉายเมื่อวันที่ สิบเจ็ด กันยายน ปี สองพันยี่สิบเอ็ด โดย Netflix ชื่อของซีรีส์นี้มาจากการละเล่นของเด็กๆในประเทศเกาหลีใต้ที่เป็นที่นิยม พล็อตของเรื่อง วังดงยอก ผู้สร้างได้ไอเดียมาจากความลำบากของเขาในช่วงวัยทำงานที่เศรษฐกิจตกต่ำและความเหลื่อมล้ำทางสังคมในเกาหลีใต้ โดยวังดงยอกได้เขียนบทเสร็จตั้งแต่ปี สองพันเก้า